ก็สวัสดีครับคุณนะช่องของ BW TV ช่องดีๆที่ไม่มีคนดูครับผมปะปอมตะกลมนะฮะวันนี้อยู่กับเกม Growtopia นะ แต่เรามาอยู่ในช่วงสอนนะกับ part ที่ สิบสาม นะฮะวันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับการสมัคร ไอ ดี ในเกม Growtopia กันนะผมก็เกม Growtopia นี้ก็เป็นเกมที่ผมกำลังติดงอมแงมเลยนะทำให้ไม่ได้อัดคลิปกันเลยทีเดียวเนื่องจากเกมนี้เกมเดียวเลยทีเดียว นะครับผมก็ สำหรับใครที่เพิ่งโหลดมานะพอเข้าเกมก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะผมก็คุณก็แค่กดไปที่คำว่า Play Game ครับผม พอขึ้นเป็นหน้าอย่างนี้แล้วใช่ไหมผมก็วิธีการสมัครนะก็ง่ายๆแสนโคตรง่าย easy ง่ายๆบ้าเบอง่ายๆมากเลยนะครับผม ก็นี่ผมคุณจะเขียนว่า name นะมันจะขึ้นว่า name นะก็ให้เราใส่ชื่อไปนะผมว่าจะเป็นชื่ออะไรนะผม พอใส่ชื่อเสร็จปุ๊บก็ง่ายๆครับผมคุณเห็นฝั่งขวาใช่ไหมครับมันเขียนว่า I have a Go ไอ ดี นะ ถ้าเราติ๊กเนี่ยเราจะสามารถใส่เออ Go ไอ ดี ได้กับ password นะแต่เราต้องมีรหัสผ่านก่อนนะครับผม แต่ตอนนี้เรายังไม่มีนะแล้วเดี๋ยวเพิ่งติ๊กไปนะ แล้วกด connect ไปเลยนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะก็เอาที่ผมเข้าใจมาสอนกันนะครับผม สักครู่นะสักครู่ อ่าเข้าเกมมากับสภาพที่ค้างๆหน่อยนะครับผม ก็ตอนแรกมันจะไม่อยู่มันจะไม่ได้เข้ามา world นี้นะผมตอนแรกมันจะไปอยู่ที่ world start นะผมแต่ผมว่าเพิ่มแล้วผมเข้ามาลอง login กันแล้วเลย เพิ่มมา login ก่อนเลยมา อยู่ใน world แบ็กวูฟ world ผมก่อนนะผมก็พอเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นประมาณนี้นะผมก็ดูลักษณะของคนที่ยังไม่ได้สมัคร ไอ ดี นะก็จะเป็นจะมีขีดขีดอยู่บนเนี้ยตรงมันใต้ชื่อตัวเองเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาละขึ้นล็อกเสียงนะทีนี้แล้วตามด้วยเลขนะผมผมก็จะขึ้นว่าห้าสามห้านะเลขพวกนี้มันแสดงถึงความว่าคุณยังไม่ได้สมัครนะครับผมเสียงอะไรวะ ข้อความเข้านะอย่าสนใจเลยฮะ มันเป็นแสดงถึงความว่าคุณยังไม่ได้สมัคร ไอ ดี นะยังไม่สมัครเป็น ไอ ดี ที่แท้จริงนะแต่ก็ยังเล่นได้นะถึงไม่สมัครคุณก็ยังเล่นได้อยู่นะผม ก็ วิธีทำไงให้สมัครก็ง่ายๆนะผมคุณเห็นมุมขวาบนนั่นไหมครับผมตรงนี้เนี่ยพอกดเข้าไปมันจะเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะผม คุณก็จะเห็นจะมันจะ อันที่สี่นะจะเป็นอันนี้ มันจะเขียนว่าเดี๋ยวอย่าสนใจ มันจะเขียนว่า get go ไอ ดี is free แปลว่าประมาณว่าเออ สมัครฟรีมั้งสมัครรหัส เกมฟรีนะก็กดเข้าไปนะก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะผมอันแรก name นะฮะก็คุณจะใส่ใส่เป็นชื่อยังไงก็ได้นะผม นะ นี่อย่างนี้ก็ได้หรือเปล่าแต่ผมไม่แน่ใจเขาบอกว่ามันจะไม่สามารถเว้นวรรคได้นะชื่อในเกม Growtopia ไม่สามารถเว้นวรรคได้นะถ้าผมกดเว้นล่ะ อ่า รหัสผ่านเป็นมั่วๆไปก่อนนะผม นี่ลองเป็นวรรคเราจะมาเป็นวรรคนะฮะ อ่า แล้วนี่เออแล้วมึงบอกนะ อันที่สองก็เป็น password นะผมรหัสผ่านนั่นเองนะ อันที่สามก็เป็น password เหมือนเดิมนะ แต่ให้เราใส่ซ้ำกับอันที่สองนะ เพื่อเป็นการแน่ใจนะ ส่วนอันสุดท้ายนะ เขียนว่าอีเมลนะ ก็ง่ายๆครับ ก็คือให้เราใส่อีเมลนั่นเอง ต้องอีเมลมั่วไม่ได้นะ ผมบอกเลยนะ ต้องไป ใส่อีเมลของจริงนะ ก็ต้องจะใส่อีเมลของจริงก็ต้องไปสมัครกันก่อนนะจ๊ะ ก็ผมก็ได้เตรียมรหัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ง่ายๆมากเลยรหัสครับผม ก็ใครจะเอาอะไรก็ได้นะ ใครจะเอา ไอ ดี นี้ไปเลยก็ได้นะผมผมให้เลยนะผมไม่ใช้อยู่แล้ว หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ใช่ปะวะ ไม่รู้นะ จำ จำไม่ได้นะ เดี๋ยวจุด ซี โอ เอ็ม นี่นะผมเราจะมาดูก่อนนะ เราเว้นวรรคนะก็เรากดเว้นวรรคตรงนี้นะผมว่ามันจะได้หรือเปล่า โอเค get นะ your go name cannot have น่าจะมาไม่ได้นะผม ลองลบไปนะผม อ่ากดลองกด อ่า มันบอกว่า you can only number in your อะไรวะ น่าจะตรงนี้นะผม ตรงนี้ก็ไม่ใส่เหรอ นั่นเป็น นี้ก็ได้ครับผม เดี๋ยวไปซีเรียสเดี๋ยวไปซีเรียส ตริงอันนี้ผมก็ถือว่า go ไอ ดี get นะ ก็เรียบร้อยนะ ก็เรียกเป็น รหัส แบบสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะผมก็พร้อมกับเสียงรถผ่านนะผมก็แค่นี้แล้วผม ก็เสร็จกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะไงครับผมง่ายใช่ไหมผมก็ ง่ายมากนะผมง่ายจริงๆนะฮะก็ สำหรับใครที่อยากเล่นก็มาเล่นด้วยกันได้นะผมส่วน world ผมชื่อ Black Wolf นะ ที่แปลว่าหลังหมาป่าครับผมอาจจะคิดจริงๆจะเขียนว่า Black Wolf หมาป่าสีดำแต่เผอิญว่าลืมตัว L แล้ว world Black Wolf มันก็มีเจ้าของอยู่แล้วด้วยนะ ก็เดี๋ยวในอนาคตอาจจะเปลี่ยนชื่อนะผมตอนนี้ ชื่อยังเป็นชื่อหลังหมาป่าอยู่นะผม ก็ ขอโทษทีนะ <laughs> ที่สะกดผิดก็อย่าว่าผมเลยนะ ส่วนใน world นี้ก็เป็น world ผมเองนะใช่ไหม world ผมเองนะ ที่ทุกคนเห็นอยู่เป็นข้างซ้ายเนี่ยมันเป็นต้นเอ่อ fish tank หรือตู้ปลานั่นเองตู้ปลาเป็นอย่างนี้ผมเอาไว้ใส่ปลานะ ก็ มาอวดเฉยๆนะ ก็แค่มีแค่ประมาณแปดร้อยต้นเองก็อย่าสนใจนะ ก็พอเข้ามา world ผมแล้วก็อย่าลืมนะ donate ผมด้วยนะ เนี่ย donate ผมด้วยนะจ๊ะนะ อย่าลืม donate ผมด้วยนะจ๊ะ เอาทุกอย่างนะ dirt ดิน seed อะไรเอาหมดอะครับผม นะแล้วก็ หรือคุณจะ donate ใส่ตัวนี้ก็ได้นะ เพียงแค่ drop ของไว้ตัวนี้นะผมก็ถือว่าเป็นการ donate ให้ผมแล้วนะผม โอเคนะสำหรับวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าพ่อหนุ่มหน้ามนไม่สายใจ bye ครับผม
Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian?